ขับรถไปร้อยกิโล โอ้ย ไปกลับร้อยกิโล ไปหยัง สิพาเมียไปซื้อรองเท้า เอาค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่งตัวงามๆมาสีกตอนปลาแดกนำกัน นี่ค่ะ ปลาแดกตอนนะจ๊ะเนาะ พี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ แต่ยังน้อยก็กินแบบนี้แหละพี่น้อง แม่ข่อยพากินแบบนี้เนาะ เบิ่งดูพี่น้อง จ้ำ อืม ไปเบิดมื้อ ตำเตง ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยปลาแดกตอนไผบ่กินข่อยสิกินเองข่อยมัก คอหมูย่าง ผักเฮาคือเก่าพี่น้องบ่มีหยังหลายค่ะ กระเทียมปลา สะระแหน่หอม คือเก่าพี่น้องมา กินนำกัน กินไปนำเว้าไปนำคือเก่าแหละพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกบ่มีหยังมากมายหรอก ขับรถไปร้อยกิโล โอ้ย ไปกลับร้อยกิโล ไปหยัง สิพาเมียไปซื้อรองเท้า เอาเล็ดเนาะค่ะนะ อยู่แหลงซือ คนอยู่เดนมาร์กสิรู้ดอกค่ะแหลงซือเนาะค่ะเนาะ มันจะมีเอาเลตใหญ่ ลืมไปค่ะว่าเป็นมื้อนี้เป็นวันหยุด เป็นวันอ่า คัตฤกษ์ของประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะนะถ้าเป็นบ้านเฮาก็ได้ คันเพิ่น คันเพิ่นผิดน่ะ บ่ปากจักความพี่น้อง อากาศก็บ่เป็นใจปานนะ ลมนำจนรถสิปลิว พาไปกินกาแฟ เบอร์เกอร์ อยู่แมคโดนัลล์ กินหยัง ก็บ่คือกิน อาหารบ้านเฮาเนาะ ครับ กันกัด นุ่มๆค่ะ ย่างไว้ เอ่อ สิไปซื้อรองเท้า ว่าไปเออไปสั่งไปซื้อเอาเลทเอาแต่ที่เรียกว่าสั่ง ความตั้งใจนางก็อยากพาเมียอันขับรถเที่ยวหั่นล่ะ เพราะว่าวันหยุดเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนาะวันธรรมดา มันบ่เป็นความผิดของเราดอก เราก็อยากพาเขาไปเนาะ ไปได้แล้วบ่เปิดพี่น้องเอ้ย ปลากระเทียมป่ามางามแท้เห็นไหม ยอดเขา สองอาทิตย์ยังบ่ได้เน่าอยู่เลย พี่น้อง หมูเพิ่นเก็บมาให้หมูเวียดนามเนาะค่ะเนาะ ตำแตงแซ่บๆเนาะ ของสด สูตรนี้ได้มาจาก ป้า เอ่อเรียกเป็น เป็นป้าเป็นเป็นยายเนาะค่ะแล้วเป็นป้าด้วย แต่ก่อนเพิ่นสิตำให้กินตลอดเลย บ้านเพิ่นอยู่นี่จะอยู่ข้างๆกันนี่แหละ ยายนางเนาะ เพิ่นสิพา เพิ่นสอนเฮ็ดกับข้าว เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่ง นี่หยังเพิ่นก็เฮ็ดให้กินจ้ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บจ้ะเพิ่นคนโคราช เนาะเว้าเรื่องกับข้าวกับน้ำแล้วก็เมื่อยอากาศลมตลอดลมจนย่างบ่ได้เลยพี่น้องจน ฮะ แซ่บ อืมคำสุดท้ายพี่น้อง มา อืม อืม กินแล้วก็นอนตัวไปเนี่ย ลมแห้งไปเนี่ย มันหนาว ว่าเสียวเขามาลืม วันหยุด ผ่านไปหนึ่งวัน อืม อืม ตำหน่วยเดียวก็กินบ่เบิด อืม ก็เท่ แซ่บ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจนะคะเนาะไปแล้ว